เช่นเดียวกันครับเรามาดูทองตอนนี้ จากที่เราเรียนกันเมื่อตะกี้นี้นะครับ สดๆเลยนะเรียนเสร็จเอามาใช้เลยนะครับดิบเถื่อนมาก เราอยู่ตอนไหน เราอยู่ตรงไหนครับตอนนี้เราอยู่ตอนไหนครับตรงนี้ไม่ใช่นะโทษ เราอยู่ตรงไหนครับไอ้นี่โอ้ยวิ่งขึ้นมันเลย โหวิ่งมันเลยวิ่งมันเลย ปึ๊บ ใส่สีก่อน นี่อันนี้แอบกินหัวเพื่อนนิดนึงนะไม่เป็นไรอารมณ์อร่วย อันนี้ในอดีตละอาจจะเป็นแบบกลางเทรนเนาะ มาดูตอนนี้กันนะฮะ ราคาลงมาเป็นไงอุ้ย กินหัวแล้วนะแก ถูกไหมเนี่ย เริ่มอะไรละเริ่มอะไรละเริ่มอะไรละ ราคาเริ่มอะไรละ เนี่ยลองดูกับรูปข้างบนเนี่ยตอนเนี้ย สังเกตอะไรหรือเปล่า เห็นไหม